สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะตุมมีงานที่หน้าหาดอะค่ะ วันนี้ก็ทำกันผู้หญิง3คนแล้วก็4คน4คนแล้วก็ผู้ชาย1คนค่ะ แล้วก็มีคานาเป้กับเครื่องดื่มด้วยมีบาร์ด้วย ก็ขนกันโอ้โห เพราะว่ามันเป็นหาดอะค่ะ ก็กว่าจะมาถึงตรงที่จัดก็ ทางยาวอยู่นะคะ ก็วันนี้อยากให้เพื่อนๆได้เห็น ซุ้มเป็นสีขาวแดงนะคะ ดอกกุหลาบขาวกับดอกกุหลาบแดงค่ะ เป็นสีแห่งความรักนะคะ ก็ลูกค้ามาจากอเมริกาค่ะ มาจากอลาบามา ชื่อจอเดนกับโจชัวค่ะ น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ ก็เดี๋ยวคุณพอจะไปรับเขา ตอนนี้ก็แต่งหน้าแต่งตัวอยู่นะคะ นี่ก็ เราทำแบบว่า set up เป็น beach wedding นี้มี 25 คนนะคะ ก็จะมีเก้าอี้ด้วย แบบนี้ค่ะ อันนี้ที่หัว beach ค่ะ อีกที่หนึ่งวันนั้นเราจัดที่ลายันใช่ไหมคะ อันนี้เป็นหัว beach มีอยู่2หาดที่ว่าสามารถจัดได้ ที่ลายันก็เป็นของอุทยาน นี่ก็เป็น ที่หัว beach ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็ เป็น ลูกค้าเขาอยากได้ ไม่ ต้องแบบว่าฮารุฮารามากมายค่ะ ให้เหมาะกับ หาดบ้านเรา นะคะ นี่ก็จะเป็น โต๊ะพิธีอะค่ะ ที่ มีตัว love ค่ะ love sign มีเทียน มีดอกไม้ แล้วก็อันนี้เป็นทรายที่ว่าเขาจะเทกันนะคะ จะมีพิธี เททรายนิดหนึ่งค่ะ ก็ ที่หาดนี้จะมีหินนะคะเพื่อนๆมีคนออกไปตกปลาด้วย เมื่อเช้าน้ำจะขึ้นไปจนถึงสุดที่เราจัดอยู่อะค่ะ ก็ที่นี้จะจัดยากนิดหนึ่งต้องรอให้น้ำลงก่อนค่ะ พอน้ำลงปุ๊บก็จะหินพวกนี้ก็จะโผล่แบบนี้เลย บรรยากาศสวยๆงามๆมาฝาก เพื่อนๆ เมื่อกี้ ฝนจะตกค่ะ แต่ตอนนี้แดดออกละ ขอค่ะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าช่วยลูกด้วย ลูกค้าบินมาจาก ข้ามน้ำข้ามทะเลมาค่ะ กว่าจะมาถึงบ้านเราก็ อย่างน้อยก็20กว่าชั่วโมงค่ะ24ถึง28ต่อเครื่องอะไรอีกก็เป็น30กว่าชั่วโมง แล้วก็เมื่อวานไม่ตกเมื่อวันซืนไม่ตกแล้วก็วันที่เขาแต่งงานฝนตกก็สงสารเขาเนาะ ค่ะ ก็บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าช่วยลูกด้วยเจ้าค่ะ ท่านกลางเมตตานะคะ ขอให้เพื่อนๆศรัทธานะคะศรัทธาแล้วก็ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรที่เราต้องการความช่วยเหลือ เราก็ขออะค่ะ ขอแบบ ขอด้วยความ ยังไงอะคะ ด้วยความศรัทธาแล้วก็ด้วยความนอบน้อม ขอท่านว่าเราต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ อะไรแบบเนี้ยค่ะ เชื่อว่า ท่านเมตตาพวกเราเสมออะค่ะ อันนั้นก็เป็นทีม มีน้องกิ๊ก น้องแมม น้องการ น้องกบออกไปเอาผัดไทยค่ะ อันนี้มีพวกผัดไทย มีกะหรี่ปั๊บ มีปอเปี๊ยะ เดี๋ยวการจะทอดปอเปี๊ยะด้วยค่ะ พวกเราต้องทำให้ได้ทุกอย่าง ค่ะ แต่ว่าเราก็ทำงานกันด้วยความเต็มใจ เรารักในงานที่ทำ เราก็หัวเราะกัน กิ๊กกักแหย่กันไปแบบพี่น้องอะค่ะ ก็ให้ถือเสมือนทุกคนเป็นญาติเราอะไรเงี้ยค่ะ น้องๆก็น่ารักทุกคนไม่มีพวกเขาเราก็ทำงานไม่ได้เนาะ ทุกคนต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันหมดเลยค่ะ ต้องเชื่อว่าทุกคนมีความสำคัญเท่ากันหมดนะคะ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้า ให้ตังเรามาได้มาจัดงานให้เราได้มีตังค์กินข้าวเติมน้ำมันรถแล้วก็ได้แต่งตัวสวยๆซื้อลิปสติกอะไรต่ออะไรข้าวอะไรช่วยเหลือลูกญาติอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณทุกคน เร็ว โอ๊ยโอ๊ยรองเท้ารองเท้าเอาออกก่อน <laughs> แบบอย่าวิ่งหนีอย่าวิ่งหนี โอ้ยตายแล้วน้องน้องบอกว่าอย่าไปสวนมาเร็ว นี่ค่ะน้องแมววันนี้น้องแมวทำซุ้มพี่ขันทำไว้ให้ครึ่งหนึ่งค่ะพี่น้องแมวมาทำจนจบหญิงการเดี๋ยวจะเป็นมือทอดนะคะ มือทอดปะเปี๊ยะน้องกิ๊กจะเป็นคนทำบาร์น้องแมว say hello ก่อนเร็วค่ะ งานสวยมากนะคะ วันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ตุ๊กก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ